สำบายดีค่ะพี่น้องปองไป มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ F C ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร F C ของอีหลานศักุณาพรเสียงวิหก จ้ะพี่น้องจ๋า ตามที่เฮา มักสิคุยกันเรื่องคิวงานของหมอลำเสียงวิหกกับพงศกรแบนด์อยู่เป็นประจำ ครั้งนี้ไปเบิง ไปเบิงคิวงานของผู้จัดในเดือนหน้าหลังปีใหม่ คิวงานของคือคือคิวงานอยู่ อยู่หมอชิต เฮาสิเฮาสิเป็น อะไรที่ รอคิวงานที่หมอชิตคือสิรุ่น หมอชิตหรือว่าเขตปริมณฑลเข้าไปในภาคกลาง ตามที่เฮาคุยกันไว้ว่าหมอชิตบ่สามารถสิไปแสดงได้ แต่ด้วยความสามารถของผู้จัด ครั้งนี้ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เพิ่นยืนยันมาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร น่าจะเป็นทั้งคณะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นโฆษณาด้วยชุดเพชรของพ่อจ๋า เดี๋ยวคุณย่าสิมีภาพขึ้นให้เบิ่งด้วยนะคะ ว่า โฆษณาอย่างไงเฮาสิมาเบิ่งว่า เพิ่นโปรโมทโปรโมทโฆษณาแล้วเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง หมอลำเสียงวิหกทีมงานตะวัน พี พี เอส เพิ่นสามารถตามข้อตกลงของของทางเขตเพิ่นได้ก็น่าสิน่าสิผ่าน ครั้งนี้ผ่านจริง ๆ ด้วยเก่งแฮง เก่งจริง ๆ ผู้จัดเก่งอีหลี แล้วก็เป็น เป็นการไปแสดงที่หมอชิตคือคือ F C ไทเฮานี่แหละ คุณย่านำ คือไทเฮาคอยที่อยากไปเห็นภาพที่ ที่หมอชิตอีกครั้งหนึ่งคือไปที่หมอชิตแล้ว มันมีความอบอุ่นในการที่ F C เข้ามา คุณย่าจำได้ว่า เราเจอพ่อบีบอส ซึ่งตอนนี้เป็นเป็นผู้ อุปถัมภ์คุณย่าถือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์อีหลาน้อย มื้อวานนี้เฮาก็เห็นคลิปที่พ่อบีบอสส่งมอเตอร์ไซค์แมงกะไซน้อยมาให้อีหลา คือเราเจอพ่อบีบอสครั้งแรกที่เอาสร้อยคอทองคำไปให้อีหลาบนเวทีแล้วเป็นภาพที่น่าประทับใจแฮงก็ก็ที่หมอชิต สนามที่หมอชิตสองนี่แหละ เดี๋ยวคุณยาสิ คิวงานสำหรับเดือนมกราคม ของทีมงานนายตะวันนะคะ F C พ่อจ๋าแม่จ๋าประเดิมสนามแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด มกราคม แต่หมอชิตสอง วันที่ สิบสอง มกราคม กีบหมูมินบุรี น่าจะเป็นเป็นเป็นที่อย่างมุกกีบหมู ผู้เพิ่นจัดเพิ่นสิเอิ้นว่ากีบหมูเนาะค่ะเนาะ วันที่ สิบสาม สามมื้อเรียงกันเลยเด้อค่ะสาม วันที่ สิบสาม มกราคม มีสองที่ อู้เล่นสองที่ค่ะ วันที่ สิบสาม มกราคมมีสองที่ คือไทยประกันบางพลีกับ เดี๋ยวเพิ่นบอกว่ามีสองที่ เดี๋ยวเฮาเฮาถามรอ confirm จากเพิ่นนะคะนี่ และใกล้ๆโรงไฟฟ้าบางปะกง เดี๋ยวเฮารอเบิ่งว่าว่าเพิ่นสิแจ้งรายละเอียดจั่งใดนี่เพิ่นเฮาเฮารู้คร่าวๆก่อนเนาะค่ะเนาะว่าอยู่ที่บางพลีและใกล้ๆโรงไฟฟ้าบางปะกง บางปะกงนี่ก็จังหวัดฉะเชิงเทรามันสิมันสิมันสิเป็นพื้นที่ใกล้ๆกันมันเป็นหม่องเดียวกัน หรือว่าคนละที่เฮารอฟังรายละเอียดอีกเนาะค่ะเนาะวันที่สิบสี่อยู่ที่ปู่เจ้าสมิงพรายน่าจะเป็นสมุทรปราการเนาะค่ะเนาะนี่ปู่เจ้าสมิงพรายติดปั๊มปตทสนามที่ออกมานี่คือยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แต่อาจจะสิเปลี่ยนแปลงวันที่ตามความเหมาะสมตามตามที่เขาเจ้าอันนี้กัน แต่ที่แน่ๆคือได้จัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้คือผู้จัดเพิ่นเพิ่นออกมายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้จัดถ้าไม่มั่นใจเขาจะไม่ออกมายืนยันเพื่อเพื่อรักษาเครดิตของเจ้าของสิบ่สิบ่มีการออกมายืนยันแล้วแล้วก็สิเปลี่ยนแปลงนี่บ่มีนี่หมายถึง confirm กันเรียบร้อย confirm กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าต้องมีการจัดงานขึ้นแน่นอน อาจสิเปลี่ยนแปลงวันที่สลับด้วยความเหมาะสมนะคะ บางครั้งอาจจะไปไปทับกันอีหยังประมาณนี้น่าจะไปทับงานกันจังซี่ประมาณนี้ หรือว่ารับงานซ้อนกันกับหมอลำผู้จัดกับหมอลำบ่ได้อันนี้กันแล้วไปไปเปลี่ยนแปลงวันที่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่ที่แน่ๆคือ confirm มาแล้วว่าสนามหมอชิตสองหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสามารถฝ่าฝ่าอุปสรรค สามารถทำตามกฎตามเกณฑ์ของเขตของเขตหมอชิตสองเพิ่นได้ อันนี้ต้องทำตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดนะคะ ผู้ไปเบิ่งกะเสียงถ้าเสียงเพิ่นสิลดเสียงลงอหย่างโน่นนี่นั่นเอ่ออาจสิบ่ดังเหมือนเมื่อก่อนใช้เครื่องเสียงอาจจะลดลงอหย่างประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเท่าใดเฮาก็อยากเบิ่ง <laughs> คือเฮาเป็นเป็นสายรุ่นหมอชิตสองนี่คุณย่าเป็นส่วนตัวเองแหละและหลายๆคนก็คอมเมนต์มาอยากเห็นที่สนามหมอชิตสองมาก คือ เอฟ ซี เสียงวิหคนี่ก็มีความความคิดความต้องการความอยากเห็นคล้ายๆกัน <laughs> จะอยากจะจะคอมเมนต์มาคล้ายๆกันพี่น้อง อยากเห็นอีหลาร้องเพลงพุ่มพวงจังซี้อยากเห็นอีหลาพ่อจ๋ากับอีหลาออกมาคู่กัน อยากเห็นพ่อจ๋าร้องเพลงคู่กัน คือมีความคิดความต้องการความอยากเห็นอยากใกล้ชิดอีหลาสไตล์เดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันอยากเห็นที่มาไปแสดงที่หมอชิตสองเหมือนกันเลย อยากเห็นตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งว่า คือคืออยากลุ้นความปังความดังของอีหลาดังจริงไหมที่หมอชิตสองนี่เป็นจะเป็นสนามที่การันตีว่าถ้าหมอชิตสองปังอ่ะหมายถึง ถ้าหมอชิตสอง คนเยอะหมายถึงวงนั้น กำลัง จะไปสู่ เกรด ต้นๆระดับต้นๆของหมอลำในในเมืองไทยแล้ว นี่คือ Fc ที่คอยลุ้นคอยเชียร์คอยให้กำลังใจก็อยากให้ อยากให้ คณะที่เจ้าของฮักเจ้าของแพงไปเล่นอยู่หม่องที่ ที่เป็นสนามปราบเซียนก็เจ้าเอิ้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะไปเล่นอยู่หม่องที่ที่ดีๆ แล้วจะได้เห็นว่า Fc รักแค่ไหนเฮาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเฮารอเบิ่งวันที่สิบเอ็ดมกราคมว่าที่หมอชิตสองเสียงวิหก นกพงศกร สิปังเฮาเฮารอลุ้น ว่าสิ สิเลิศส่ำใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะ สวัสดีค่ะ